พรรคก้าวไกลยังคงยืนหยัดในการทำงานเพื่อทุกคนในทั้งสภาและก็นอกสภา โทษในครั้งนี้คือผมคนเดียวไม่ใช่พรรคก้าวไกล ผมเป็นแค่บุคคลหนึ่งที่ออกมาจากพรรคแล้ว ผมไม่อยากจะทำอะไรอีกแล้วให้พรรคนั้นต้องแปดเปื้อนไปมากกว่านี้ เพราะนี่คือบ้านที่ให้โอกาสผมครับ และผมก็จะขอ ขอออกมา แล้วก็ขอให้พรรคนั้นเดินหน้าต่อไปตามอุดมการณ์ของพรรคแล้วก็ประสบความสำเร็จ เพื่อวันหนึ่งพรรคก้าวไกลจะเป็นรัฐบาลในอนาคตครับ
ยังรักก้าวไกลเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ตอนถามค่ะ
ก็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 ยังคงมีอะไรที่ผมจะช่วยยกมือในสภา ก็จะคงจะคงช่วยพรรคเต็มที่เท่าที่จะทำได้ในฐานะ คนคนหนึ่งที่ยังเชื่อมั่นในพรรคก้าวไกลครับ
ถ้าถามตรงๆนิดนึงได้ไหมคะ เรารู้สึกยังไงกับเรื่องของการที่เราถูกกล่าวหาเรื่องคุกคามทางเพศ ตอนนี้พี่บอดรู้สึกยังไงกับกรณีนี้อะคะตัวตัวเองอะค่ะรู้สึกยังไงกับเคสกรณีที่เกิดขึ้น
มันลำบากใจแล้วก็อักกระอ่วนใจที่จะพูดทุกครั้งครับ ผมขอเรื่องนี้ขอไม่พูดได้ไหมครับขอเพราะว่าเพราะว่าผมอยากให้กระบวนการนี้
เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะใช่ไหมใช่ไหมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมดีกว่า
อืม อืม ขอให้ไปอยู่ในส่วนสู่กระบวนการที่ผมต้องไปชี้ที่ไปแถลงตรงนั้น ผมว่าตอนปปชดีกว่าครับ เพราะว่าผมทราบแล้วว่าไปอยู่ตรงนั้น แล้วก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนติดตามดีกว่าครับ ผมพูดอะไรไปมากกว่านี้ก็ไม่ดีไม่ดีกับทุกฝ่าย วันนี้ขอให้ผมเห็นว่าผมยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ก็น้อมรับแล้วก็ขอโทษสังคม เป็นบทเรียนสำคัญในชีวิตผม แล้วก็อยากให้เป็นบทเรียน
ผู้อาจคะแล้วนี่เราจะสู้กับกับคดีของเหยื่อทั้งสามคนไหมคะเพราะบอกว่าจะมีการนำหลักฐานออกมาด้วย
หมายถึง
ฟ้อง ฟ้องกลับไหมคะ
ผมจะฟ้องยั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 งผมได้แจ้งไว้แล้วนะ
ได้แจ้งไว้แล้ว
ตอนที่เราคุยกันครั้งแรกนะ ที่ที่สภาครับ ว่าว่าจะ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 ไม่ฟ้องไม่ฟ้อง
เห็นว่ามีหนึ่งในผู้
ก็คือไม่ฟ้องไม่มีการฟ้องกลับใช่ไหมคะเพื่อให้มีการพิสูจน์เพราะถ้าเราฟ้องเนี่ยมันก็จะได้มีการพิสูจน์ข้อเท็จจริง
เพราะว่า จริงๆ ข้อพิสูจน์ข้อเท็จจริงจะอยู่ที่การสืบสวนของปปชแล้วครับ พอทราบว่ามีพี่ท่านหนึ่งไปไปร้องเนอะผมคิดว่าอยู่ในกระบวนการนั้นก็พิสูจน์ข้อเท็จจริงให้กับสังคมได้ดีกว่าครับ เพราะว่าวันนี้มันผมอยากให้จบแต่เพียงเท่านี้แล้วครับ อยากให้จบแต่เพียงเท่านี้แล้ว
มีอะไรอยากจะฝากบอกกับเหยื่อไหมคะ
ได้ได้คุยกับผู้ใหญ่อะไรไหมคะตอนนี้
ยังไม่คุยกับใคร
เขาไม่เขาได้แจ้งมติมาหรือยังคะหรือว่าได้จากสื่อ
สื่อไม่มา
ยังยังยังไม่ได้เอกสารยังไม่ได้เอกสารครับ
ยังไม่เห็นเลย
ถ้ามีอะไรอยากจะบอกน้องเขาที่เขาร้องเนี่ยเราจะบอกเขาว่าอะไรบ้าง
บอกถึงคนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ในครั้งนี้อะ
อยากจะฝากขอโทษหรือว่าอยากจะยังไงไหมคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
เป็นทีมงานพูดลำบากนะ
ผมผมพูดลำบากจริงครับ
มันมันเป็นทีมงาน อืม
คือเราลำบากใจมันมันลำบากใจหรือว่ามันพูดไม่ถูกหรือว่าคือ
หรือว่าอึดอัดหรือว่ายังไงอะคะ
อารมณ์ไหนอะผู้อัดมันมันถึงแบบ คือแบบ
มันรักทั้งทีมงานรักทั้งพรรค
ใช่ครับผม
มันพูดลำบาก
พูดลำบากจริงนะรักทั้งรักทั้ง ทีมงานแล้วก็รักทั้งพรรคครับผมผมว่าเรื่องนี้ขอ
รักทั้งทีมงานรักทั้งพรรคพูดลำบาก
ผมขอขอแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับแล้วก็ แล้วก็
ฝากพื้นที่แล้วกันนะ
ก็
ขนาดพื้นที่เลย
ครับท้ายท้ายที่สุดแล้วกันครับนะเพราะว่า วันนี้ผมก็เป็น คนหนึ่งที่ถูกขับออกมาแล้วก็ ทุกอย่างหลายๆอย่างก็ก็พูด